โอเคครับผมตอนนี้ผมฟายเดย์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในประเทศของนี่นะครับผมอัพทาวโลเพนะครับของประเทศอินโดนีเซียนะครับผมประเทศเพื่อนบ้านเราเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทัวร์นำว่าประเทศนี้มันมีอะไรบ้างนะครับอุ้ยคนเยอะเยอะไอ้น้องชายเฮียมึงดูดิมึงดูเจ้านดิคนเยอะเยอะอุ้ย เยียขอมชอบเลยวะไอหน้าเขี้โอ้โหดูดิคือคักจัดเลยประเทศแม่งอ่ะฮัลโหลเลมอนฮัลโหลเดี๋ยวจะช่วกนอ่าเดี๋ยวจะวกันังยังดีคนหรื n อะ i รคันเอ d ย you อ่าดูวีดูวีมีแฟย่ายาย Why Uh, just ask I just w a n t to know do you have so you are you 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 can speak Indonesian normally yeah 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 I'm from Thailand I can speak Indonesian oh so you are from Thailand yes so is your first time yeah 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 this is my first time in uh Indonesian server สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไรอกไม่พรอม I'm from Thailand Thailand เออ Do you know Thailand? Oh, no, I'm no, no, no. You do. Do you know Thailand? No, no, no. I Okay, I'm thank you. I don't know Thailand. What again? You, you, you just say that. Do you know Thailand, right? Yeah, yeah, yeah. Then, uh, if we translate to Indonesia it says like, "Apakah uh, kamu tahu Thailand?" What the fuck? So do you have boyfriend? I have a boyfriend. Mm -hmm. Oh. Dia nanya kamu punya pacar enggak? Jadi ya. Oke okay, oke okay, oke. Okay. Yeah. Your name is Lemon? Oh your name is Lemon. No no your, your name your name is Lemon. Oh. No, no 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 my name is. Wait what's your name? My name? Ini lagi sama Buddha. Yeah. What's your name What's your name Your name Your name Yeah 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 My My name is พ่อตายลูกกะหรี่หัวคุย What the fuck you bitch มันฟังออกห่ะไม่ได้ใช่โอเคโอเค see you Ah yeah จะปีเต่าอินโดไปดูที่ฟาร์มที่เปาไปดูที่ฟาร์มโอ้ยเฮียดูดิโรงพยาบาลไม่อยู่ตรงเนี้ย ลูกกันงเลย Hi man Hello Hello m y g Can I have a bike Thank you พี่รอมาหลายเป็นรอมเลโอ้ยเยอะเพื่อนเขาซื้อบ่าไม่มีรถฟรีว่ะอุ้ยยี่ปีเอ็มเหรอใช่ป่ะน่ะเอ้ยบีเอ็มด้วยสัตว์บ่ดิป็มปีทำไมอ่ะเข้าอยู่ อุ้กูแคยรถแม่งเฟี้ยวหายน้องไอโย้าแมนเฮ้ย,ย hey, yo, oh, sorry sorry <it on S 1> sorry man what's your name oh, man don't do that bro bro i just say sorry man oh my god my leg broke broken my bad man my bad okay <laughs> <laughs> <c oughs> เกมนี้มันมีขาหักขาดข้างในโรงพยาบาลไม่เปคนเต็มเลย มีจกปูนวะคุย,ยา่าหรอวะพี่ลองไปดูที่ฟาร์มหี่อยาคุย่าถุงเท้าที่ฟาร์มเหรอ่ะตัวนั้นเป็นปอกพัดปอดี๋ยวกลับตัวมาคนเนื่องอุ้ยเฮ้ยกูกลับตัวใครมาเนี่ยอุ้ยเฮ้ยกลับตัวหมอมาเดี๋ยวว่าทีนี้นี่ยัดแม่แกงยังใหญ่อะรุ่นใหญ่ด,ด,ด้วยเฮ้ยติงอะติงอะกูบอกเลยว่าติงด้วยเยอะเนี่ยเดินโยกอะในประเทศ <laughs> ใช่ <laughs> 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 เหรอเฮ้ยผมไม่เล่นกเลย ได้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 ยได้แล้นอะไรมาแล้วมาแล้ววไเงดลยน้องดอซี่มาดิน้องดอสซี่มาดิรถแม่งนั่งได้สี่คนคนดี้เนี่ยแม่แล้วแล้วพี่แล้วพี่แบบีใหญ่ด้วยพาน,น้องๆมาอะไรเงี้ยแล้วราขับ B M ด้วยขับ B M อ่ะ ไอ,อคิดดิขับ B M สที่นั่งมารับน้องๆใส่ชุดแก๊งอ่ะรุ่นใหญ่อ่ะเดินโยเใน <laughs> เดินโยกอ่ะแต่ตัวไม่หวล,ลนๆฮไม่ได้เช็คไม่หมายึกตัวระบบง c a n n e l B M มันดีเท Yes This is your boyfriend No Who are you No No No, no who are you? Why I just a boy ผมากท์ a ริงเหรอ่น่เป็นคแกี่อโ t ซีย k you เฮ้ยเชร์เสกบุญไม่ได้หรอน้องน้องปืนย่า w e น p o n You can you can buy from them. Oh. do this server have a gun? Yes, of course. Okay, okay, thank you. Phải hóa mà lên bình ngân đấy mà, không phải hết phần Yo, what's up? What? English, please. English, English. Hello. English, man. Sorry, I'm sorry, I'm sorry. Okay. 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 Okay, my <laughs> กับลำม,มาดีสัตว์กับลำม,มาดีสัตว์เยอะแม่คุ้ยเลยอ่ะคุ้ยเลยอ่ะฮะตามทันก็ตามมาดิอุ้ยใครอ่ะเอาตายเลยเฮียอ <c oughs> ีจะตายเลยมาดีสัตว์มันมีตัตวบางเฮ้ยพี่ที่นี่ขับมอไซค์เหรอเฮ้ยยืนี่ขับมอไซค์ เจอกูสัตว์ไอ้สัตว์หอ้ยโห้ฮะตายบ้านอะเหลืออะไรพี่ไม่ไม่ตายหรอไม่ตายกูส้ำเด็ Hello motherfucker I f u c k your mom last night and your dad see me my friend ท่จเจอาเ้นี่เ้ Oh let's go Hello Oi. Hello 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 Can you hear me? You. Hey man Yeah just cool stuff bro Huh and can I ask you something? What? Uh your mom and your father is alive now or đã dead no. nope nope did I I shot shot them with AK 47 seven oh reason, bro I shot them I shoot them with my gun do you have a gun nope why you have new new player nope okay Understood.